สวัสดีครับ จากช่องยูทูบสมบัติคนเลี้ยงไก่ครับ วันนี้จะพามาเบิ่งงัวได้ลูกครับ เลี้ยงงัว งัวได้ลูกครับ วันนี้วันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2568 อันนี้มาเบิ่งงัวได้ลูกครับ มาผูกไว้กลางท่ง ลักได้ลูกเสย จำมื้อก็บ่ได้ ฝากมาชม ฝากมาดูนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พวกเงี้ยวมันแตกแล้ววันนี้ วัวตัวเมียครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มาเลี้ยงงัวครับ มาเลี้ยงงัว งัวลักได้ลูกบัดนี้ นี่วันโชควันดี วันหมานวันเฮง วันนี้วันที่ 7 เมษายน ครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ โชคๆ หมานๆ ฝากช่องด้วยครับ ฝากช่องยูทูบสมบัติคนเลี้ยงไก่ครับ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ บ่ฮ้อนครับมื้อนี้ วันนี้บรรยากาศไม่ร้อน บ่มีแดดครับ ครึ้มๆ มื้อนี้สิจับไก่พร้อมมื้อนี้ครับ อันนี้จับไก่พร้อม งัวได้ลูกพร้อมมัน สิเอาไปจั่งใด๋ สิข้ามคันนาใหญ่แบบนี้มัน คันนาก็ใหญ่แท้ คันนาก็ใหญ่ครับ อาชีพเกษตรกรครับ หลายบ้านหลายครัวเรือนครับ อันนี้มีอาชีพทำดอกไม้เนี่ย ดอกพุทธรักษาก็มี บางบ้านก็ถอนถั่วดินครับ ลกถั่วดิน ขายถั่วดิน ขายถั่วลิสงครับ บางพื้นที่ก็ทำนาปังนี่ดิ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ไผเบิ่งก็ขอให้ถืกเลขรางวัลที่ 1 ครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้มีโชคร่ำรวยตลอดไปครับ สวัสดีครับ